ทราบว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเพราะอะไรฮะัมันมันปวดนะคะมันเจ็บขับรถก็เจ็บโอ้ขับรถก็เจ็บบางครั้งปวดมากเวลาเมื่อก่อนมันจะเป็นมันไม่ใช่แสดงว่าเจ็บนี่ไม่ใช่เข่ามันมาถึงต้นขาเลยใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วไปหาหมอไหมครับไปค่ะคุณหมอบอกว่าคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นข้อเข่าเสื่อมก็เอ็กซเรย์นะคะ เอ็กซาเรย์แล้วก็เป็นข้อเข่าเสื่อมจริงๆแล้วคุณหมอฟันธงไหมครับว่าจะรักษาอย่างไงให้หายก็เขาบอกว่าให้ออกกําลังกายตรงข้อเข่านะคะเขาก็อบอกวิธีมาแล้วก็ห้ามนั่งพับเพียบอะไรทั้งหลายหละที่เป็นสูตรของเขาเลยครับครับก็ปฏิบัติตามนั้นแล้วดีขึ้นไหคะก็ดีขึ้นบ้างดีขึ้นบ้างก็คือเลี่ยงอะไรที่มันจะทําลายข้อเข่าเห็นบอกมีนิ้วข้อนิ้วอักเสบด้วยใช่ค่ะข้อนิ้วมืออักเสบเป็นค่ะ คือตื่นเช้ามาเนี่ยมันจะแข็งมันจะกมจะแบนนี่จะลําบากมากอืแต่ตอนนี้ไม่เป็นละค่ะไม่ล็อกและว่างไม่ไม่ไปไม่ใช่เป็นนิ้วล็อกนะคะอมันแค่แข็งมันกรมไม่สะดวกใช่ค่ะกางไม่สุดใช่ค่ะแล้วเวลาจะกรมก็คือปวดใช่ค่ะมันจะเจ็บมันจะเจ็บมันจะเจ็บอ่าฮะแต่ตอนนี้หายแล้ะค่ะแล้วผมว่าอาจารย์สัมพันธ์เป็นคนแนะนําอาจารย์ใช่ค่ะว่าตอนตอนแรกเชื่อไหมฮะเชื่อไหมเหรอคะก็ไม่มีอะไรดีกว่านี้ละค่ะ ก็ต้องเชื่อตุลาห้าเจ็ดที่รู้จักงานวิจัยของขอาจารย์ใช่ค่ะก็พอได้ก็สั่งจากเอ่อพอเนี่ยค่ะแล้วก็รีบทานเลยแล้วผลกี่วันรู้สึกประมาณมาจะรู้สึกตรงข้อนิ้วมือก่อนครับข้อนิ้วมือประมาณสิบห้าวันนะคะดีขึ้นเลยไม่กลับมาเป็นอีกเลยจากวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่เป็นอีกเลยไม่เป็นอีกเลยอันนี้ยืนยันได้นะคะ ยืนยันได้เพราะว่านิ้วมือนี้ถ้าเจ็บไปเนี่ยมันมันทำงานก็ลำบากเดินก็เจ็บหัวเข่าก็เจ็บใช่ค่ะใช่ค่ะทำอะไรก็ไม่ได้นี่มันทรมานทรมานแล้วแล้วกับหัวเข่าภายในเมื่อไหร่ถึงรู้สึกว่าหัวเข่านี่ประมาณประมาณ2 0่สกว่าวันได้ไหมคะหลังจากที่ทานแล้วนะคะประมาณ20กว่าวันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเดินได้มากขึ้นครับ ค่ะแล้วก็ตอนนั้นยังสอนอยู่ด้วยสอนค่ะตอนนี้ก็ยังตอนนี้ก็ยังสอนคือยังไม่เกษียณว่าอย่างนั้นจากเดิมนี่คือเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงก็ปกติทุกวันนี้ก็ต้องขึ้นไปชั้นสองครับแต่ความรู้สึกมันต่างกันต่างค่ะเดินขึ้นปกติแล้วที่สําคัญที่ผ่านมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณวันที่สี่ค่ะพานักศึกกษานัเรียนไปท่านศึกษาอส่วนน้องนุชก็ต้องเดินค่ะ แล้วที่สาคัญกว่านั้นก็เข้าห้องน้ําไปเจอห้องน้ําแบบยองยองโอ้โหนั่งได้ค่ะทดลองตัวเองด้วยใช่ตอนแรกจะเข้าหรือไม่เข้าดีก็เอาเข้าดีว่าทดสอบตัวเองปรากฏว่านั่งได้สุดเต็มร้อยขึ้นเองโดยไม่ต้องมีอะไรเกาะเลยนี่ยืนยันได้โอ้โหยอดเยี่ยมเลยนะจริงๆริงค่ะทาอะไรได้ เดินได้ไกลได้มากขึ้นครับครับ<ด>แข็งแรงขึ้นเยนะแข็งแรงครัแข็งแรงขึ้นด้วยนะครับแมนะ่ก็น่ายินดีมากครับขอบคุณมากครับคุณสุภาพรครับ